หลังจากวันอันแสนสนุกในสวนสัตว์โบบ้าหมีและเพื่อนๆก็ตัดสินใจวางแผนการผจญภัยครั้งใหม่นั่นคือการไปเยี่ยมห้องสมุดในเมืองใหญ่พวกเขาตื่นเต้นมากที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากหนังสือและเรื่องราวต่างๆที่มีอยู่ในห้องสมุด
วันนี้เราจะไปห้องสมุดกัน ฉันตื่นเต้นมาก ฉันอยากรู้ว่าที่นั่นจะมีหนังสือเกี่ยวกับการผจญภัยไหม
ฉันก็อยากรู้เช่นกัน ฉันอยากอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติและสัตว์ป่า
ที่ห้องสมุดมีหนังสือเกี่ยวกับการประดิษฐ์และการทดลองทางวิทยาศาสตร์ ฉันอยากลองดูบ้าง
ทั้งสามเพื่อนเดินทางไปยังห้องสมุดด้วยรถเมล์เมืองใหญ่นั้นคึกคักและเต็มไปด้วยผู้คนโบบ้าหมีมองเห็นตึกสูงและร้านค้าต่างๆที่ผ่านไปมาอย่างตื่นเต้น เมื่อมาถึงห้องสมุดเพื่อนๆก็เริ่มต้นการสำรวจจากส่วนหนังสือสำหรับเด็กที่นี่เต็มไปด้วยหนังสือหลากหลายประเภททั้งนิทานการ์ตูนและสารคดีสำหรับเด็กบรรยากาศในห้องสมุดอบอุ่นและน่าสบายเสียงพูดคุยเบาๆของเด็กๆและผู้ปกครองที่มากับพวกเขาให้ความรู้สึกผ่อนคลาย การตกแต่ง ห้องสมุดถูกตกแต่งอย่างสวยงามด้วยภาพวาดสีสันสดใสบนผนังโต๊ะและเก้าอี้ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยมีมุมอ่านหนังสือที่นุ่มนวลและเหมาะสมสำหรับเด็กๆ แสงไฟ แสงไฟที่ส่องสว่างอ่อนๆทำให้ห้องสมุดมีบรรยากาศอบอุ่นและเป็นมิตรหน้าต่างใหญ่ที่เปิดให้แสงธรรมชาติเข้ามาเพิ่มความสดใส ชั้นหนังสือ ชั้นหนังสือเต็มไปด้วยหนังสือหลากหลายประเภทจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบและมีป้ายบอกประเภทของหนังสือเช่นนิทานการ์ตูนสารคดี และอื่นๆ พื้นที่เล่น มุมเล่นสำหรับเด็กที่มีของเล่นและพรมสีนุ่มนิ่มเด็กๆสามารถนั่งเล่นหรืออ่านหนังสือได้ตามสบาย กลิ่น กลิ่นหอมอ่อนๆของกระดาษหนังสือใหม่ผสมกับกลิ่นหอมของดอกไม้ที่ถูกจัดไว้ในแจกันบนโต๊ะ เสียง เสียงพูดคุยเบาๆของเด็กๆและเสียงพลิกหน้าหนังสือให้บรรยากาศสงบและน่าฟัง
ดูสิ ที่นี่มีหนังสือเกี่ยวกับการผจญภัยมากมาย ฉันจะอ่านเรื่องราวของนักสำรวจในทวีปอาร์กติก
ฉันเจอหนังสือเกี่ยวกับสัตว์ป่าในแอฟริกา ฉันชอบสัตว์ป่าเหล่านี้มาก
ฉันเจอหนังสือการทดลองทางวิทยาศาสตร์สำหรับเด็ก ฉันจะลองทำดูที่บ้าน
หยิบหนังสือเล่มหนึ่งออกจากชั้นหนังสือ เป็นหนังสือที่มีปกสีฟ้าสดใสและภาพวาดของนักสำรวจที่กำลังเดินผ่านหิมะ
ฉันพบหนังสือที่มีภาพสัตว์ป่ามากมาย ปกหนังสือมีภาพของเสือชีตาในทุ่งหญ้าแอฟริกา น่าอ่านมากเลย
เรหยิบหนังสือการทดลองทางวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กมีภาพอุปกรณ์การทดลองและขั้นตอนการทำอย่างละเอียด บรรยากาศในห้องสมุดเต็มไปด้วยความรู้และการค้นพบใหม่ๆ เพื่อนๆแต่ละคนต่างสนุกสนานกับการเลือกหนังสือและเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆที่พวกเขาสนใจ ทั้งสามเพื่อนนั่งลงที่มุมอ่านหนังสือและเริ่มต้นการอ่านหนังสือที่พวกเขาเลือกมาโบบ้าหมีหลงใหลในเรื่องราวการผจญภัยเบลล่าตื่นเต้นกับข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ป่าและเรก็หลงใหลในการทดลองทางวิทยาศาสตร์ มุมอ่านหนังสือถูกตกแต่งอย่างอบอุ่นมีโต๊ะไม้สีน้ำตาลอ่อนและเก้าอี้นุ่มๆที่ทำให้รู้สึกสบายและผ่อนคลาย มีภาพวาดของเด็กๆที่อ่านหนังสือและภาพธรรมชาติสวยงามบนผนังทำให้บรรยากาศดูสดใสและน่ารัก แสงไฟส่องสว่างอย่างนุ่มนวลจากโคมไฟตั้งโต๊ะที่วางอยู่บนโต๊ะอ่านหนังสือแต่ละโต๊ะมีโคมไฟที่สามารถปรับความสว่างได้ตามต้องการ หน้าต่างบานใหญ่เปิดให้แสงธรรมชาติเข้ามาแสงแดดอ่อนๆที่ส่องผ่านม่านบางๆ
ฉันได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเดินทางของนักสำรวจในทวีปอาร์กติก พวกเขาต้องเผชิญกับอากาศหนาวและสัตว์ป่ามากมาย
ฉันได้เรียนรู้ว่าสัตว์ป่าในแอฟริกามีความหลากหลายมาก ฉันชอบเสือชีตามากที่สุด
ฉันได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทดลองทางวิทยาศาสตร์ ฉันจะลองทำการทดลองนี้ที่บ้าน ฉันมั่นใจว่ามันจะน่าสนุกมาก
โบบ้าหมีนั่งอยู่ที่โต๊ะอ่านหนังสือเขามีหนังสือเกี่ยวกับการผจญภัยในมือและเขากำลังอ่านเรื่องราวการเดินทางของนักสำรวจในทวีปอาร์กติกด้วยความสนใจสายตาของโบบ้าเปล่งประกายด้วยความตื่นเต้นเมื่อเขาพบกับข้อมูลใหม่ๆ เบลล่านั่งอยู่ใกล้ๆโบบ้าเธอกำลังอ่านหนังสือเกี่ยวกับสัตว์ป่าในแอฟริกาด้วยภาพวาดที่สวยงามและข้อมูลที่น่าทึ่งเบลล่ารู้สึกเหมือนกับว่าเธอกำลังเดินทางไปในป่าที่มีสัตว์ป่ามากมาย เรนั่งอยู่ที่โต๊ะข้างๆเขามีหนังสือการทดลองทางวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กที่เต็มไปด้วยภาพประกอบสีสันสดใสและขั้นตอนการทำการทดลองเรอ่านอย่างตั้งใจและคิดถึงการทดลองที่เขาจะทำที่บ้าน
ฉันรู้สึกว่าการผจญภัยในห้องสมุดวันนี้เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นและน่าสนุกมาก ฉันชอบการเรียนรู้เกี่ยวกับโลกใหม่ๆ
ฉันชอบการทดลองทางวิทยาศาสตร์ ฉันรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนุกและน่าทึ่ง ฉันจะลองทำการทดลองนี้ที่บ้าน
ฉันก็เช่นกัน ฉันได้เรียนรู้มากมายเกี่ยวกับสัตว์ป่าและธรรมชาติ ฉันรู้สึกว่าฉันได้เปิดโลกใหม่ให้กับตัวเอง
หาระนั่งอ่านหนังสือในมุมอ่านหนังสือที่แสนสบายนี้ทำให้โบบ้าหมีและเพื่อนๆได้สัมผัสกับความสุขและความสงบในการเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆจากหนังสือพวกเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆและประสบการณ์ที่น่าจดจำ หลังจากการผจญภัยในห้องสมุดโบบ้าหมีและเพื่อนๆกลับบ้านด้วยความทรงจำที่เต็มไปด้วยความรู้และความสุขพวกเขารู้สึกว่าการเรียนรู้และการผจญภัยเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและน่าตื่นเต้นการเดินทางของพวกเขายังคงดำเนินต่อไปและพวกเขาพร้อมที่จะเผชิญกับการผจญภัยใหม่ๆในอนาคต แสงอาทิตย์ยามเย็นแสงอาทิตย์ที่สาดส่องผ่านอาคารสูงและตึกใหญ่ทำให้ถนนและตึกต่างๆถูกอาบไปด้วยแสงสีทองอ่อนๆที่ทำให้บรรยากาศดูอบอุ่นและเงียบสงบ ลมเย็น ลมเย็นสบายพัดผ่านมาให้ความรู้สึกสดชื่นหลังจากวันที่ยาวนาน เสียงผู้คน เสียงพูดคุยของผู้คนที่กำลังเดินกลับบ้านเสียงหัวเราะของเด็กๆที่เล่นกันในสวนสาธารณะใกล้ๆและเสียงรถราที่สัญจรไปมา พบกับหมีโบบ้าตอนใหม่ EP ถัดไปกันคะ